สวัสดีค่ะ ฟ้าจากร้านราชาธนบัตรไทยค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็ได้พาทีมงานร้านราชาธนบัตรไทยนะคะ มาบุกกันที่จังหวัดน่าน จังหวัดน่านอยู่ในพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาที่ติดอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นเป็น
ประเทศลาวค่ะ
ลาวค่ะ
หรือว่าเป็นอาณาจักรล้านช้างนะคะ คลิปนี้นะคะเลยได้นำเงินตราโบราณทั้งสองอาณาจักรมาให้ชมกันนะคะอย่างชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นเงินเจียงที่อยู่ในอาณาจักรล้านนานะคะ
Okay.
แบบนี้เนื้อเงินนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สอง
อันนี้นะคะจะเป็นเงินท่อกับเงินผักชีค่ะ
ส่วนของหนูเป็นอาณาจักรล้านช้างนะคะ เรียกว่าเงินฮ้อยค่ะ มีรูปร่างคล้ายปิงอย่างนี้เลยนะคะ
อย่างนี้จะมีทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อสำริดนะคะ ใครนะคะที่ชมคลิปนี้จบอยากให้พวกเรานะคะนำเงินโบราณชนิดไหนมาทำคลิปต่อนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆนะคะ และใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาซื้อขายกับทางร้าน
สามารถติดต่อมาที่ แอดไลน์ แอท คิงแบงค์ นะคะ ทางเราจะมีแอดมินคอยช่วยตอบนะคะ ถ้าใครอยากสอบถามหรือให้ประเมินราคาสามารถส่งรูปมาที่ไลน์นี้ได้นะคะ
ร้านเรามีสองสาขานะคะ สาขาแรกอยู่บางใหญ่นนทบุรีนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ส่วนสาขาที่สองนะคะ อยู่ตึกแดงจตุจักรนะคะ อยู่ชั้นสองโซน เอ ค่ะ